ในโลกของความเป็นจริงแชร์ด้วยภาพ
ได้ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะคะ อันนี้แชร์มาจากผู้ชายนะคะ คุณธนยุทธนะจ๊ะ เอามาให้เราดูรูปมาจากไลน์นะจ๊ะอ่าภาพขึ้นมาเนี่ยที่เห็นผู้หญิงนะจ๊ะบอกว่าจะเอาอ่ะจะเอา
อืม
อ๋อนางอยากได้กระเป๋าอ่าอ่าฉันอยากได้ใบนี้ฉันอยากได้ใบนี้
อ่ะ เอออยากได้กระเป๋า ใช่จะเอาจะเอาผู้ชายบอกไม่เอานะด้วยสภาพทางเศรษฐกิจเลยอะไรก็ไม่เอานะ
อ๋อ เออฝืดเคืองไง
อ่าผู้ชายจะมาว่าเปลืองผู้หญิงหันมา
อืม
หรือจะเอา
อ่าเอาแล้วเว้ยเสียงเริ่มแข็งแล้วเว้ย
อ่า อ่าเสียงเริ่มแข็ง
ชวนทะเลาะนี่หว่า
เออ
พี่ก็หนูอยากได้อ่ะ
เออ
ใช่ หรือจะไฟอ่ะฟี่ไฟกันเปล่าอ่าไฟมา
อ่าหรือจะไฟหรือจะไฟ อ่าอยากได้ใบสีม่วงเนี่ยไม่ให้หรือจะไฟ
นะ อ่า
อ่า อ่าโดนเนี่ยอ่ะ
เอาไป อ่าแล้วผู้ชายทำไงล่ะ
อ่า ตัดตัดตัดปัญหาซะ
อ่าอ่าอ่าเอาก็ได้
เออเอาห่อหมกไป
เอ อ
จ่ายเงินเลยจ้ะ
อื
เออพอจ่ายผู้ชายจ่ายเงินปุ๊บธรรมดาของผู้หญิง
ม
happy
happy ดีจ้า
ขอบคุณค่ะเราวิ่งไปเลย
เออสะพายกระเป๋าเชิดเลย
นั่นอะมีความสุข happy
เออ ทิ้งของที่เหลือไว้ให้เราหิ้วตามหลัง
ไม่แกเคยโดนหนีปะ
ไม่ค่อยนะ
เอ้ยจิตแข็ง
จิตแข็ง
จิตแข็ง
จริงเหรอ
ใช่จิตแข็งไม่โดน
ไม่โดนอ่ะจะเรียกไม่ไปห้างเลยหนี
จริงเหรอ
ไม่มีโดนไม่มีโดนไม่ไปไม่เยื้องกายไปเฉียด
แล้วแล้วถ้าผู้หญิงเดินไปเลย
โอ้ย
ไม่เฉียดห้าง
หนี
ไม่เดินห้างเลยเหรอ
ไม่เดินห้าง
จัดไปคาฟูปากเกร็ดไม่ไปพารากอนไม่ไป
ไม่ไปไม่ไปเอออยู่แค่แผนกผลไม้สดเท่านั้นนะไม่เข้าแผนกเสื้อผ้า
ฮะ
คนร้ายเลยอ่ะเพราะอะไรว่าผลไม้สดยังไงก็จ่ายไหว
ใช่ใจ
เอาดิ
จริงเหรอ
ไหว
เออ
บ้าบางทีองุ่นแดงหลิงก็แพงนะ
ก็ไหวอยู่เกิดเจอกระเป๋าใบม่วงนี่ตุยเลยนะ
เออไหวอยู่ไหวอยู่ เอ
ว่าไ
อ
เออจริง
ป
กระเป๋าหกเจ็ดหมื่นเงี้ย
ด้วย
เอาสิ
เออว่ะ
องุ่นยังไงมันก็ยังเป็นหลักร้อยป่ะ
เฮ้ยไม่น่าล่ะทำไมถึงชอบโดนพาไปแบบเดินตลาดนัด <laughs> อย่างนี้นี่เอง
เออ
ความลับได้เปิดเผย
อ่า วันนี้ตลกมากเลยอ่ะจบเบรกจบเบรก
จบ
อ่าอ่ะ
ขอบคุณหน่อย
ขอขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม แซด ครบทุกเรื่องทีวีดาวเทียมโทร ศูนย์ สอง แปด สี่ หนึ่ง แปด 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 ค่ะครับ
โอเคเบรกหน้ากลับมาเจอกันแชร์หน้าวอลครับ
ค่ะ
จ้า
จี เอ็ม เอ็ม มามามากลับมาเบรกที่สองแล้วนะครับแชร์หน้าวอลกันต่อนะครับ
ใช่ค่ะ อ่า
มีอะไร
มีข่าวดีๆมาบอกละกันใครที่
เอออ่ามา
เป็นวัยรุ่นฮอร์โมนหรือว่าคุณกำลังมีฮอร์โมนอยู่ไม่ว่าจะฮอร์โมนอะไรก็แล้วแต่นะ
อ่า
มีงานเนี่ยค่ะ ฮอร์โมน Day Night ว้าวุ่นวันยันค่ำนะคะร้องเล่นเต้นโชว์เซอร์ไพรส์นะคะจากชาวนาดาวแบงคอกนะจ๊ะ
อื มอืม
ตอนนี้นะคะเพิ่มจำนวนบัตรแล้วนะคะใครก็ตามที่แบบว่าเอ้ยซื้อไม่ทันตอนนี้เขาเพิ่มบัตรให้แล้วนะคะ
อืม
เริ่มขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยาที่ผ่านมา
อืม
จนตอนนี้เนี่ยเพิ่มจำนวนบัตรและขายจนกว่าบัตรจะหมดด้วยนะคะ
อืม ครับผม
วันแสดงนะคะวันอังคารที่ แปด ตุลาคมนะคะช่วง day นะคะฮอร์โมน Day เนี่ยเวลาแสดง สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ
อืม
แล้วก็ฮอร์โมน Night นะคะเวลาแสดงเนี่ยหนึ่งทุ่มครึ่ง
อืม
นะคะเป็นต้นไปนะจ๊ะที่พาร์คพารากอนค่ะ
ครับ
บัตรนะคะราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทเป็นบัตรยืนทั้งหมดนะคะ
อื
ถ้าใครนะคะอยากได้เนี่ยอย่ามัวเฉยเฉยโยต้องรีบไปซื้อนะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะแล้วก็
ม อืม
ที ที เอ็ม Call Center นะคะ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท com นะคะตั้งแต่วันตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้นะ
ครับ
ไปจนถึงวันที่วันตั้งแต่วันจะหมดอ่ะ
อืม ตั้งแต่ตั้งแต่มันจนมันจะหมดใช่ไหม
ใช่
อ่า โอเค
นะคะก่อน
ก็ต้องรีบดิอ่ะอย่างนี้ก็ต้องรีบดิ
จนถึงวันที่เจ็ดตุลาใช่ค่ะอ่านะคะ
เออ ฮะ
รายได้นะคะหลังหักค่าใช้จ่ายเดี๋ยวมอบให้บ้านโฮมฮักนะคะมูลนิธิสุธาสินีน้อยอินนะคะเพื่อเด็กและเยาวชนและสมาคมเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพชายแดนภาคใต้ค่ะ
อ๋อ โอเคละช่วยทำบุญด้วยนะ
ใช่จ้า
อ่า ไปเจอกันครับ Hormone Day and Hormone Night ว้าวุ่นวันยังค่ำ
ใช่ค่ะ
วันยันค่ำเออ
วันยันค่ำร้องเล่นเต้นโชว์นะจ๊ะ
เออ ครับผมเอา Facebook คอมเมนต์อะไรในโลกนี้ที่คุณคิดว่ามันไม่แฟร์กับคุณเลยอ่ะ
อืม
อืม
อ่า มีคนขาวตากแดดเท่าไหร่ก็ไม่ดำ
อืม
อืม
เออ
get อันนี้
นี่
get
นี่เหมือนกันค่านิยมที่ว่าผู้หญิงต้องขาวหุ่นดีขาเรียวยาวจึงถึงจะสวย
อืม
ลำบากหนูมากตรงตรงข้ามทุกอย่างจะไปเกิดใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเป็นคนไหม
<laughs> โอ้
โอ้
ย
ไม่แฟร์มันไม่แฟร์
คิดล่วงหน้าอีกเนาะจะไปเกิดใหม่ก็ไม่รู้ว่าชาติหน้าจะได้เป็นคนหรือเปล่า
เอางี้ดีกว่าแก self ป่ะว่าเกิดใหม่ชาติหน้าแกจะเกิดเป็นคน
โอ้ลูก
ไม่เซล
อ่าเห็นป่ะฉันยังไม่ self เลยแก
นั่นดิเออ
น้องไม่ self ว่าถูกแล้วลูกเพราะทุกคนไม่ self อยู่
ขยันแทบตายสุดท้ายได้เกรดแบบโหลยโถ้ย
อ่า
ค่ะ
ครูไม่สอนแต่ยังให้ทำข้อสอบอีก
อืม
อืม
เออปวดท้องแต่ยังไม่อยากเข้าห้องน้ำเลื่อนออกไปได้ไหมโอ้ยมันจะเลื่อนอะไรนักหนาแล้วเนี่ย
อืม
ปวดท้องก็ต้องไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเป็นมะเร็งนะ
อืม
สั่งกาแฟแล้วได้ชาดำมันไม่แฟร์
เฮ้ยสั่งใหม่
เออ
อุ้ย
เออ
อ่ะต่อ
สิวขึ้นหน้าเพื่อนเขาหน้าใสกันหมดเลย
อ่าไม่แฟร์แล้วเนี่ย อันนี้ไม่แฟร์นะบางคนแบบ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับ genetic ข้างในไง
ใช่ไหมบางคนผิวดีเหลือเกินหน้าแบบโอ้ยดี
ใช่ คือบางทีผิวดีมันแบบมันไม่ได้มาจากครีมมันไม่ได้มาจากอะไรไงมันมาจากแบบพันธุกรรมอ่ะ
มาจากผิว เออ
พ่อแม่ผิวดีอย่างเงี้ยลูกออกมาก็ผิวดี
อ่าอ่ายก case study ให้คุณคริสหอวัง
อ่า เออ
คุณคริสกับคุณพลอยหอวัง
เออใช่
คือผิวดีจนแบบ
ผิวดีมาก
ผิวดีมากจนเรารู้สึกว่าแบบให้เรากินให้เราทาเท่าไหร่อ่ะ
ยังไงก็ไม่ได้ครึ่ง
ก็ไม่ได้แบบเออไม่ได้ครึ่งของแบบ
ใช่
genetic ผิวที่เขามีอยู่อ่ะเออ
ถูกต้อง
น่ะ
อย่างเงี้ย
ลองไปดูพ่อแม่เขาสิผิวดีเหมือนกัน
อืม
ใช่ก็คือเนี่ยแหละไม่แฟร์
อืม ไม่แฟร์
เออ นะมีไหม
มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีไหม
พี่เอ๋มีไหม
เดี๋ยวนะคะอ่า
มีคนบอกว่าเอ่อหัวข้อของ เอส เอ็ม เอส เอ่อสัปดาห์นี้คล้ายกับสัปดาห์ที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้วมันคืออะไรฉันจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ
ฉันก็จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน
ฉันสมองไม่ดีแล้วเว้ย
เออ เราจำไม่ได้แล้วว่า
รายการเลื่อนเวลาเปิดไม่ทันไม่แฟร์
อ๋อ้โอเค
เออเข้าใจได อ่าหมดยังอ่ะฝั่งเราเนาะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมด
งานคู่ทำคนเดียวแต่ได้คะแนนคู่
อ๋อไม่แฟร์
เข้าใจใช่ป่ะ
อืม
จมูกค่ะเกิดมาก็แบนเลย
อืมอ่าเสริม
อ่า
อืม
ไปเสริมเอา
น้องถามว่าแล้วเวลาใหม่เนี่ยรีรันเวลาเดิมหรือเปล่า
เวลาเดิมห้าทุ่ม
เวลาเดิมนะคะห้าทุ่ม
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ไม่แฟร์คนไทยชอบหลินปิงมากกว่าช้างไทย
อ่
อืม
มีสองคนนะน้องกะปิฮอลลีวูดกับ
า
กับน้องเนี่ยจูฮูชุดเจ๊กวางไม่พีคเลยจมมากทรงนี้ไม่แฟร์เฮ้ย คือมันคืออะไรวะ เนี่ยคือแบบบางทีจมมากหนูรอดูพี่แต่พี่ทำกับหนูแบบนี้มันไม่แฟร์เฮ้ย
เหรอ
น้องขา
เขาตามแฟชั่นเหรอ
บางบางบางวันก็ต้องปล่อยให้เราพักกันบ้างเออ
ใช่ใครจะเป็นแบบโอ้โหทรงเครื่องแบบว่าทุกวันทุกสัปดาห์
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวตีขนนกมาเลยอ่ามา
อ่า บ้านมีหนวดนะ
เออเออ ผมอยากเกิดเป็นผู้หญิงแต่ดันเกิดมาเป็นผู้ชายไม่แฟร์โคตรๆ
ไม่แฟร์ เออ
อืม
เออคะแนนสอบค่ะเพื่อนมาลอกเราแต่ได้คะแนนเยอะกว่า
อ่าไม่
อืม
ไม่แฟร์การเปลี่ยนเวลาออกอากาศนี่มันก็ไม่แฟร์กับหนูอันนี้พี่เข้าใจ
แฟร์ อืม
อืม
รักเขาข้างเดียวมาสองปีไม่แฟร์เอ
ไม่แฟร์
อคุยเรื่องสแตมป์ที่ได้ไม่เท่าเพื่อนอีกสแตมป์เซเว่นโอ้ยไม่แฟร์
โอ้ยสแตมป์เซเว่นยังไม่คิดเยอะกว่ามันอีกเหรอ
แล้วฉันโดนหลอกกระจายเลยชอบหลอกให้ฉันซื้อไปเรื่อยๆแล้วได้เพิ่ม
อืม
วันหนึ่งฉันเข้าเซเว่นเยอะมากฉันก็ซื้อของไปเรื่อยๆเออซื้อนี่อีกซองหนึ่งได้หกดวงอ่ะซื้อ
จริงเหรอ ไม่ไม่ ไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ของเซเว่นว่าซื้ออะไรถึงได้สแตมป์เยอะ
นั่นแหละสิมันเป็นบางอย่างนะ
ซื้อทิชชู่ได้สแตมป์เยอะ
คือบางทีไปซื้ออะซื้อเยอะมากแต่ไม่ได้สแตมป์เลย
ได้อันเดียว
ใช่
แต่บางทีไปซื้อของอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยเยอะแต่แบบสแตมป์แบบหู
ใช่เออ
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วชอบหลอกเราพี่ซื้อเพิ่มอีกสิบห้าบาทพี่จะได้สแตมป์เพิ่มอีกสองดวงเอาซื้อจ้าแล้วถามว่าสิ่งที่ซื้อมาอย่างไร
เหรอ เหรอ
แล้วมีแต่ของเต็มเลยของเซเว่น
แล้วสุดท้ายไปแลกอะไร
ไม่ได้แลกมันหมดเขตก่อนตลอด
อ้าวไม่แลกด้วย
โจ
โธ่ลูกเอ้ย
โถ
สแตมป์มันเป็นคล้ายๆกับไอ้สะสมสติกเกอร์โดเรมอนแต่ก่อนป่ะกับส
ใช่
ใช
ติกเกอร์ไอ้ด
ใช
่
ราก้อน่บอลแซดอะ
แต่ตอนนี้จะเป็นเหมือนแบบว่าอ่าสแตมป์แบบเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเงิน
อ๋อ
มันเอาไปแลกของได้หรือบางทีมันไปใช้แทนเงินสดได
เงิน ปลาอะไรเงี้ย
อ๋อ
้เออรู้สึกนะ
โอเคโอเค
แต่มันเป็นอะไรที่ทุกคนเก็บอยู่ตอนนี้
ใช่
มันเพลินเหรอวะ
ไม่
แบบเหมือนเหมือนค่านิยมไปแล้วนะพอได้
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ฉันชอบเห็นเอ้ยฉันเห็นเพื่อนแบบ
มาปุ๊บต้องเก็บเลยอ่ะ อย่านะอย่า
ตอนแปะแล้วหน้ามีความสุขมากเลย
แปะสแตมป์เซเว่นเหรอ
ใช
เออแล้วทุกค่นแบบโอ้โหอ่ะเดี๋ยวช่วยเก็บเดี๋ยวช่วยเก็บ
อืม ด้วย
เออ นะเอาส่งมาเยอะๆ
อ่ะ
Facebook Comment ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มายเพลย์เมนต์ มีพึ่งน้อย เอ๊ะ พึ่งหวาน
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 พึ่งหวานรีสอร์ทแล้วก็
รีสอร์ทค่ะ
The Making of มอบให้
พึ่งน้อยโชว์
อ่ะ
เอาไปกันต่อ แชร์หน้าวอลแล้วกัน
เอาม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 า
แชร์หน้าวอลอันนี้มาจาก wall ของอาจารย์คนหนึ่งครับ
ครับ
อาจารย์คนนี้ชื่อว่าอาจารย์ปราชยา ปราชยา เออ อาจารย์ปราชยา เปี่ยมการุณ คือชอบลูกศิษย์คนนี้จังแต่งกลอนมาให้ด้วยขำๆเบาๆ ระหว่างนั่งตรวจข้อสอบในมุมเล็กของร้านกาแฟแห่งหนึ่งกลางห้างดัง
ครับ
คำขยายเยอะมากอาจารย์ปราชยา คืออาจารย์ปราชญาเป็นอาจารย์ แล้วก็ข้อสอบมันเป็นแบบข้อสอบแบบเขียนน่ะ
ฮะ
เออ แล้วเด็กก็ส่งมา เด็กก็เขียนมาแล้วเด็กก็แถมท้ายด้วยกลอนกลอนนี้ อาจารย์รู้สึกว่ามันน่ารักดีก็เลยเอามาแชร์ คำถามข้อนี้ยากจุงเบย ไม่รู้เลยจะเขียนถึงสิ่งไหน นั่งกุมหัวคิดเลยเถิดไปแสนไกล แต่ในใจยังหวั่นๆกล้ากล้ากลัวกลัวกลับมาอ่านคำถามอีกหนึ่งหน นั่งอ่านวนสามสี่หนจนเริ่มสาย มองไปมาดูนาฬิกาดูนาฬิกาจนตาลาย เห็นเพื่อนหายไปหมดเหลือคนเดียว
อืม
อืม
จริงๆเวลาที่แต่งกลอนเนี่ยควรจะเอาไปทำข้อสอบเพิ่ม มาแต่งกลอนทำไม
อ่านหนังสือเพิ่ม
เออ แต่งกลอนทำไมล่ะเนี่ยเออไม่ไม่ไม่มีสัมผัสระหว่างบทด้วยนะ
อืม
ผิดนะเนี่ย นี่ตรวจข้อสอบให้ต่อ
ก็ก็ก่อนสีสุภาพไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
มีกรสุภาพธรรมดาเนี่ย
กลอนสุภาพธรรมดาเนี่ย
เนี่ยสองบทเนี่ย
เออสองบทเนี่ยไม่มีเชื่อมต่อระหว่างบทนะ
สองบทเนี่ย สองบทแปดบาทแปดคำกรเนี่ยฮะ
เออ
ไม่พกตังมา
อ้าวแล
อ้
คนละบาทคนละ
้ว
าว
บาทกันคนละบาทกัน
โอ้
อะไรล่ะล่ะ
อย่างนั้นเออนะ
อ่า
อ้าวโอเคครับ
ถ้าฉันเป็นครูฉันให้คะแนนเพิ่มนะเพราะฉันชอบอ่านแบบนี้
เออ ชอบอ่านกลอนใช่ป่ะ
ใช่สมัยตอนฉันสอบถ้าเกิดฉันทำไม่ได้สิ่งที่ฉันทำคือแต่ละข้อที่เวลาฉันเขียนข้อย่อฉันจะวาดรูปดอกไม้
อืม อ๋
ให้ครูเขารู้
อืม
อ
ว่าฉันเป็นเด็กผู้หญิง
อ๋อ
เขาจะได้รู้สึกเอ็นดูฉันบ้าง
เอาเหรอ
อืม
หรือเวลาเขียนเขียนอะไรเงี้ยลงท้ายคำว่าค่ะแทรกเข้าไปซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรไง
อ๋อ
ก็คือเห็นด้วยค่ะอย่างเงี้ยเอ้ยดูน่ารักว่ะเผื่อครูจะรู้สึกเอ็นดู
อ๋อ แล้วถ้าครูเป็นผู้หญิงอะ
ก็
นั่นน่ะสิ
ก็เป็นศูนย์มันก็วินวินใสๆถ้าครูเป็นผู้ชายควรจะรำคาญด้วยซ้ำแต่ฉันก็วาดหัวจงหัวใจเลยฉันไปตามเรื่องอย่างงี้
เหรอ เออนะ
เออเป็นเด็กมีจินตนาการเออ
เรียนจบมาได้ไงไม่รู้นะ
<laughs>
เอามาค่ะนี่ดีกว่าเพจสนุกได้แชร์คู่รักวัยรุ่นมาแรงแห่งปี สองพันสิบสาม
ครับผม
ค่ะ
มาดูสิ คู่รักวัยรุ่นมาแรงแห่งปี สองพันสิบสาม รักมันต้องเปิดโดยเฉพาะสมัยนี้แล้วใครชอบใครเป็นแฟนกับใครเขาก็เปิดกันหมดละจ้าโดยเฉพาะ
อืม
จ้า
ดาราวัยรุ่นนะคะเรามาดูคู่แรกกันเลยดีกว่าเต้ยจรินพรกับอเล็กซานเดล
ค่ะ
นี
อืม่
ไปไหนมาฝรั่งเศสเหรอ
พักใหญ่แล้วนะพักหนึ่งแล้ว
เออใครๆก็คงต้องเสียดายสาวน่ารักไอดอลรุ่นแรกๆอย่างเต้ยจรินพรเพราะสุดท้ายคนที่มาคว้าหัวใจไปไม่ใช่ใครที่ไหนคือหนุ่มอเล็กซานเดล
ค่ะ
นี่เขาก็เล่นสาบพระเพลงนี่เป็นคนหัวโล้นน่ะ
อืม
ใช่เป็น
ใช่
ใช่ไหม
นักบวชเป็นนักบวชตาบอดปะตาบอด
จ้า
เออ
ใช่รู้สึก
แล้วน้องน้องเต้ยเป็นขวัญใจเอาจริงๆส่วนใหญ่ขวัญใจผู้ชายนะเป็นน้องเต้ยถูกไหม
ใช่คือน้องเต้ยคนขายขนมจีบเยอะมากเลยอะแต่สุดท้ายคนที่ได้ไปคืออเล็กซานเดล
วัยรุ่น ใช่ อเล็กซ์
ไหนไล่มาซิใครขายขนมจีบน้องเขาบ้าง
โอ้ยมันเยอะสิ
เยอะนะ
ฉันเออ
จริงเหรอเอ่ยนามไม่ได้ใช่ไหมปล่อยผ่านไปแล้วกัน
ไม่ได้จำไม่ได้อะเออแต่เขาบอกว่าล่าสุดคู่นี้เนี่ยเขาเพิ่งบินไปถ่ายนิตยสารคู่กันเดี๋ยวรอชมภาพ
ให้อเล็กได้ไป อุ้ยตายแล้ว
เฮ้ยน่าขายปะ
อะไรอ่ะ
มีความคล้ายนะอเล็กซ์ตอนเด็กกับเต้ย
เต้ยกับ
เออ
ตอนเด็ก
โดยเฉพาะหน้าผาก
หน้าผากคล้ายมาก
เหม่งเหม่งเหม่งเหมือนยิ้มก็เหมือน
โอ้โห เสี่ยงเหมือนกันนะคู่เนี้ย
ยิ้มก็เหมือน
เสียงหัวเถิกอะเหรอ
ใช่เสี่ยงหัวเถิกเหมือนกันนะลูกออกมาเนี่ยเสี่ยงเหมือนกันนะ
เอ้า บ้ายิ่งโตอะผมอาจจะยิ่งขึ้น
เออใช่เนอะโตมาหน้าผากเขาก็ไม่กว้างขนาดนี้
นะ อืม
อ๋อนี่เป็นอินสตาแกรมที่เขาแชร์กันอ๋อเขาประกาศตัว
อ๋อแต่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องแบบแอบซ่อนแล้วเนาะ
อ่ะแล้วณเดชน์กับยาย่า
อ่าเป็นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ซ่อนอยู่
ไม่รู้เขาลือกันไง
เฮ้ย
เราก็เสียงลือเสียงเล่าอ้างแล้วก็เอามาบอกต่อกล่าวต่อเอื้อนเอ่ย
เฮ้ย เอออันนี้ยังไม่ confirm แต่ตามดูแล้วกันเพราะเราเองอ่ะเป็นอ่าแฟนคลับณเดชน์กับยาย่าเราก็ลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยขอให้เขาเป็นเถอะอะไรเงี้ยถ้าเป็นเราก็ยินดีนะ
แต่เดี๋ยวนี้มันหมดยุคยังที่แบบพระเอกนางเอกไม่กล้าบอกว่าเป็นแฟนกับคนนั้นคนนี้เพราะว่ากลัวเรตติ้งตกกลัวอะไรนะกลัวแฟนคลับไม่ปลื้ม
อืม
น่าจะหมดยุคได้ยัง
หมดแล้วสิเพราะอย่างสมมุติว่าเคสเดชกับยาย่าเนี่ยแฟนคลับเชียร์ด้วยเหอะ
เหรอ
อืม
เพราะมีแฟนคลับแบบแฟนคลับคู่อ่ะ
แต่มันแต่มันก็มีช่วงหนึ่งที่ข่าวยาย่าออกมาว่าเอ๊ะแอบกุ๊กกิ๊กกันหรือเปล่าก็ยาย่าก็โดนโจมตีเลยนะ
หรอ
เหรอ
แต่ยุคก่อนเนี่ยก็จะมีเคสแบบนี้นะคะคู่จิ้นก็สอนรามสุวนันท์ได้แต่งไหม
อืม
ไม่ได้แต่ง
แหม่มจินตลากับพี่
ไม่
พี่หนุ่ม
หนุ่ม
ไม่ได้แต่ง
สันติสุขไม่ได้แต่ง
ไม่ได้แต่งมีอีกนี่หลายคู่มากเลยเออ
เยอะมากพี่โอวรุฒกับกวางกมลชนกไง
ก็ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้
แต่ง
ไม่ได้แต่ง
แต่ง นี่เกิดไม่ทันนะดี้
คือไปคุกเอ ยไม่ทันนะดิ
ทำหน้างงอยู่หน้าจอทีวีรู้รู้เราคนคนละพศกัน
ง งงง โอ
คุณผู้ช้มอะไรนักหนาเออ
ย
เออ
อ่าคู่ต่อมาค่ะคู่รักวัยรุ่น
อ่ะ
สองพันสิบสาม เนาะพีทพัชระกับโนตน้องโนตนะโนตเดอะสตาร์โนตพนายังกูลเป็น
ค่ะ
อ๋อ
คู่รักเด็กแนวนะคะเพราะคู่ของเน็ตเนี่ยพีทกับโนตเนี่ยชอบอะไรที่คล้ายๆกันทั้งศิลปะและดนตรี
อื
อืม
เปิดตัวปุ๊บคนชื่นชอบทันทีเพราะรู้สึกว่าเข้ากันดี
ม เหรอ
หน้าคล้ายกันเหมือนกันนะคู่นี้
ก็คล้ายกันอยู่ชอบอะไรดิบๆใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ชอบดนตรีเหมือนกันนะฮะ
อืม
ตลกดีสองคนเนี้ยเขาชอบมาเขาชอบมาอยู่แบบมาเขาเรียกนด
เออ
พีชชอบมารับ
อ๋อเหรอเ
ที่ช่อง ที่ จี เอ็มเอ็ม
อืม
จะเจอบ่อยอะไรอย่างงี้
หรอ
แต่ดูแลกันดีนะ
ดูดูรักกันดี
อ่ะดีดีดี
ค่ะ
แต่นดน่ารักอะไรอย่างงี้อ่าต่อ
ครับ
อ่า
มาน้องต่อธนภพนะคะต่อฮอร์โมนกับน้องมีนทำเอาสาวๆหลายคนอกหักเพราะพระเอกวัยรุ่นสุดฮอตต่อธนภพยืดอกแบบไม่กลัวเรตติ้งตกว่าคบหากับแฟนสาว
เออ ครับ
ชื่อน้องมีนแถมยังมีภาพหวานยืนยันว่าคู่นี้เขาคบกันมาก่อนที่ฝ่ายชายจะดัง
อื
ค่ะ
สาวๆก็ใจสลายกันทีเดียว
ม อ
ค่ะ
ื ม
ใช่
อ๋อยังเป็นเด็กมปลายอยู่เหรอ
ใจสลายเลย เนี่ย
อ๋อนี่น้องมีนเหรอ
นี่ไง
น้องมีนผู้ซึ่งเป็นแฟนน้องต่อ
ค่ะ
เออ
ที่หลาย ๆ คนอิจฉารวมกระทั่งเอก
ใช่ไหมใช่ไหมอีสานไหม
<laughs> อิจฉาเสีย
เจ๋งว่ะ
แหมฟิลเตอร์ดูหม่นๆเนอะ
ใช่เหรอวะเนี่ย
วันเบาๆกับฟ้าสีเทาและต่อกับมีน
เฮ้ยนี่คือลงอีก
ตั้งชื่อให้
ได้
เฮ้ย
<laughs> ว่างไงสบายสบาย
ได้อ่าน ได้ข่าวมาต่อรักแฟนมาก
เห
ใช่ต่อ
เป็น
รอ
แบบแบบ
คนรักแฟนมาก
เขาบอกว่านิสัยเข้ากันมากไม่ได้สนใจเรื่องสวยไม่สวยอย่ามาว่าแฟนผมไม่สวยอะไรเงี้ย
อืม ถูกถูก
เหรอ
อืม
ออกรับแทนตลอดเลยนะโอ้ย
เออ
แรงตรงนี้อะ
เฮ้ยอะไรอ่ะน้องมีนค่ะ
ป้าป้าก็ช้ำใจได้เอาจริง
เออพี่ฉานะคะอ่าต่อมาค่ะแนทณชากับเจ๋งบิ๊กแอสเอ้ย
อืม โอ้ ย
เป็นรักต่างวัยแต่ยังไงก็ลงตัวหนุ่มร็อกเจ๋งบิ๊กแอสนะคะมาคว้าหัวใจสาวน่ารักแนทเนี่ยของแนทแนทซักซีดของเรา
โอ้ ย
อื
เอาจริง ๆ
เออ
ม
นะพี่เจ๋งเนี่ยนะ เป็นผู้ชายที่เหมือนผู้ชายในสามร้อยอะในหนังเรื่องเออสามร้อยหุ่นดี
สปาร์ตาคัส